สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เราก็อยู่ในเกมมด EP 2 แล้วใช่ไหม ใช่ หลังจากที่เมื่อวานพวกผมก็พากันเล่นไปถึง หนึ่งด่าน <laughs> บ่นมาเพื่ออะไรหนึ่งด่าน โอเค เรามาต่อด่านที่2เลยแล้วกัน นี่วันนี้ EP 2 ก็ด่านที่2ใช่ปะไปเลย คือวันผมจัดเสร็จอะไรหมดแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรเราก็มีเท่าที่เห็น <laughs> มีเท่าที่เห็น โอเค วันนี้เอ้ย EP 2 เอ้ย ด่านที่2นี่คือมีสามถ้ำเลยเหรอ 3ถ้ำแล้วก็ เดี๋ยวเราต้องกดเข้าไปดูในรังเราก่อนนะ นี่คือรังเหรอ โอเค ตอนนี้มีราชินี มีมด โอเค นี่มันดูได้ซ้ายมือข้างบนนะทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นรูปถุงเดี๋ยวผมพาไปดู นี่รูปถุง2อัน ถุงนี่คือไอ้เจ้าตัวสีดำๆนี่มั้งนี่ในตัวเนี้ย คือตัวที่ไปหาของมาให้ราชินี ส่วนไอ้มดเนี่ย คือน่าจะเป็นพวกนี่มั้ง น่าจะเป็นพวกมดในรัง ส่วนราชินีน่าจะเป็นนี่ จุดนี้1อันมั้ง น่าจะใช่นะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะทุกคน โอเค นี่มี2โอเค อย่างแรกที่เราจะทำเลยตอนแรกคือขยายรัง ใช่ ผมว่าจะขยายไปด้าน ขวานิดนึงอ่ะ ตอนนี้ขยาย โอเค เฮ้ย โอเค ขยายมาประมาณนี้ แล้วเราก็ ลงมานี่หนึ่งใช่ป่ะ เนี่ยขยายมากันนะโอเคไป แล้วผมว่าผมจะสร้าง อันนี้เราไม่สามารถสร้างได้ อ๋อ มดอันนั้นไง โอเค เรามีอาหารเท่าไหร่แล้วตอนนี้ 16 สร้างตอนไหน นี่คือมดในถ้ำใช่ไหม เดี๋ยวผมลองสร้างมันมาสักเป็น10อันเลยเหรอ เฮ้ยทำไมมันแพงจังล่ะ แพงจังอะ10อันเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเราสร้างมันมาก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะดูระยะ คุณลงมาวันนี้ 2อันเลยเหรอ ใช่ปะปึ๊บ อ๋อ อันเดียว โอเค โอเค คุณมาสักอันหนึ่ง อันนี้2 3 3 โอเค ฝั่งนี้ขยายให้มันสุดๆเลยปะ ไหนๆก็มาถึงนี้แล้ว เอาให้มันสุดๆมุมไปเลย โอเค ส่วนข้างบนนี้เอาเก็บไว้ก่อนนะ ข้างบนผมวางแผนไว้ว่าจะทำประมาณแบบ อันนั้นน่ะ พวกมดทหารใช่ เพราะที่ผมเคยเล่นแพทแต่ก่อนมาใช่ไหม มันจะมีพวกมด เอ้ยไม่ใช่มดดิ แบบศัตรูอ่ะ มันเข้ารังเรามาได้เว้ย เราต้องวางมดทหารอ่ะ กันหน้ารังไว้ ใช่ มันไม่เหมือนเกมที่แล้วนะ เกมที่แล้วคือมดมันจะเอาไปเดินป้วนเปี้ยนอยู่ข้างหน้าใช่ไหมมดทหาร แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เว้ย เราสร้างที่ไว้ให้ตรงไหนมันจะอยู่ตรงนั้น โอเค พอเข้าใจกันใช่ไหม ผมก็เลยอยากจะสร้างประมาณนี้แหละ มดทหารจะอยู่แถวๆนี้ โซนนี้จะเป็นโซนของมดทหารแล้วผม ขอสร้างต่อ ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะ นอกจากจะขุดรังตัวเอง <laughs> นอกจากจะขุดรังตัวเองอะ โอเค โอเค ตอนนี้ก็ลุดปึ๊ดปึ๊ดมา อ่ะ อันนี้ทำอะไรดีวะ ขยายรังราชินีไหม ส่วนอันนี้น่าจะลงมา โอเคขุดลงมาไว้ประมาณนี้ อันนี้ส่วนนี้เก็บเฮ้ยส่วนนี้ก็เป็นของทานเลยแต่ขุดเตรียมไว้กันโอเค อ่ะ มดคนงานแค่3คน3ตัวน่าจะพอมั้ง ไม่แน่ใจไปลองอีก มันเสียบเลยฮะเดี๋ยวผมว่าผมสร้างอันนี้มา อย่างละ4อย่างละ4โอเค เราจะมีมดสำรวจแล้วนะ เอาอันนี้มาเพิ่มอีกหน่อยโอเค บนนี้ผมอยากสร้างเพิ่มอยู่นะเดี๋ยวรอเซตนี้เสร็จก่อน เฮ้ยช้าจังโอเคเดี๋ยวผมว่าผมป้อนมาอีกสัก4โอเคไป เพราะมดพวกนี้มันมดในถ้ำนี่คือจำเป็นมากเลยนะทั้งเอาอาหารมาป้อนราชินี แล้วก็เอาไข่ใช่เอาไข่มาวางไว้แล้วก็ขุดถ้ำขยายถ้ำอย่างเงี้ยคือมันสำคัญมากๆเลยนะตัวหนึ่งเลย แล้วก็ต้องให้ความสำคัญมันก่อนนะ อันนี้เราขุดลงมาถึงข้างล่างแล้วนี่หว่า ข้างล่างนี่เรา สามารถลงไปต่อได้นะ โอเค มันแตกต่างกันตรงไหนคืออันตรงนี้มันจะขุดยากใช่ไหม น่าจะประมาณนั้น ลองไหนลองดิมันจะขุดยากใช่ปะ เอ้ยเราอยู่ในถ้ำนานเกินไปแล้วเอาไปดูข้างนอกกันดีกว่าเฮ้ยนี่ไง ฝั่งนี้เป็นเอ้ยอะไรเนี่ยรับรางวัลโอเค อุ้ยเราได้มดอันนี้มา4ตัวสวย ขอบคุณครับ เฮ้ยนี่เรานี่ถ้าเราโดนบุกใช่ไหมนี่มันจะเป็นรูปคู่ศัตรูเราขึ้นมาเว้ยรูป ศัตรูเราอะเนี่ยแมลงเต่าทองเดี๋ยวผมพามาดูชัดๆนี่ ไม่ใช่ไอ้พวกนี้มันจะบุกเรา ก่อนที่มันจะเข้ารังเรามาเราต้องสร้าง มดทหาร เชี่ยผมลืมอันไหนวะอันนี้คือ อันไหนวะผมจะแยกสองฝั่งแล้วกันเอา ไว้ฝั่งนี้ โอเค สร้างอันนี้คืออะไรวะผมจำไม่ได้วะ คือเมื่อวานเราสร้างอันไหนมาทุกคนผมลืม <laughs> ใช่ปะวะใช่อันนี้ไหม มันจะเสร็จทันไหมไม่น่าทันว่ะแต่เราเพิ่ม เอ้ยอันนี้อะไรรับรางวัล เฮ้ยเมื่อกี้เราได้การอัปเกรดมดทหารแล้ววะ ทุกคน ทำงานเร็ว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 ไอ้พวกนี้เอาไปก่อน มดพวกนี้สำคัญกว่าโอเคมาสัก โอเคสักประมาณนี้น่าจะพอใช้ ทันไหมครับทันไหมตอนนี้ทันไหม ไม่น่าทันเนี่ยมันน่าจะบุกเรามาแล้วมันน่าจะมาใกล้เราแล้วนี่ไง ไม่มันฆ่าลูกน้องเราแน่เลยผมไม่ได้ดู หรือว่ามันขึ้นเตือนเฉยๆเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวมันน่าจะบุกมา บุกหรือว่ามันบุกมาแล้วแล้วเหล่ามดเราลุมจัดการมันวะ นี่ไงเราสามารถสร้างได้แล้วผม นี่ มันเปลืองทรัพยากรพวกเองออกไปเลย ได้ตัวเดียวเอง โอเคตัวเดียวก็ตัวเดียวโอเคผมเข้าใจแล้วอันนี้คือนี่แหละถูกแล้ว โอเคส่วนอันนี้คืออะไรวะ อันนี้ อ๋อที่ใส่อาหารอ๋อ มันแตกต่างกันตรงไหน คืออันเนี้ย อ๋อนี่คือของราชนี อ๋อ โอเคผมเข้าใจแล้ว ส่วนนี้คือที่เก็บอาหาร นี่ผมจะทำในโซนนี้ ไม่พวกเองไม่เกี่ยว โอเคนี่ประมาณนี้ นี่คือโซนอาหาร โอเคมีหิ่งห้อยนะไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้างแต่ตอนนี้เราสามารถเก็บอาหารได้เยอะขึ้นแล้วนะ ใช่ เฮ้ยนี่ไงมันขึ้นเตือนเรามาอีกผมขอดูหน่อยดิว่ามันจะมาไหม แก๊งเต่าทองอะไรนี่ ข้างบนนี้ให้ทุกคนเห็นไหมข้างบนนี้เราหารังพบเจอทั้ง3รังแล้วนะเดี๋ยวผมขอดูไอ้พวกนี้ก่อนมันจะเข้ารังผมมันเข้าแน่เลย เฮ้ยมันเข้าแต่ว่ามันสู้กับมดเราอยู่ เนี่ย มันสู้กันอยู่หน้ารังเลย นี่มันมา2ตัว นี่อีกตัวนึงนี่ เอาดิ อุ้ย มันมีเปลือกเนาะขี้โกงว่ะ เดี๋ยวผมว่าผมต้องเพิ่มคนกำลังคนซะละ ตอนนี้ไม่น่าไหวอ่ะ เฮ้ย มดทหารเราเกิดมาได้ยังลูก ยังวะไอ้พวกนี้ขวางทางวะ ไม่พวกเองอะออกมา โอเค เดี๋ยวสร้างมดทหารก่อนผมคุ้มกันรังอย่างน้อยก็มีสักตัวนึงอะ เอาไว้คุ้มกันราชินี จุดแดงๆนี่ผมเข้าใจผิดว่ะมันน่าจะเป็นไอ้พวกตัวเปิดแมปใช่ ส่วนไอ้พวกถุงน่ะก็น่าจะเป็นพวกแบบเอาไว้เก็บหาอาหารพวกนี่คือพวกดูแลราชินีพวกดูแลภายในรังโอเคผมจะเข้าใจส่วนดาบนี่ก็น่าจะเป็นพวก มดทหารใช่ และส่วนราชินีนี่คือไม่นับว่ะ <laughs> ราชินีคือไม่นับใช่ไหม โอเคเมื่อกี้นี่มันเกิดอะไรขวามือเราขึ้นมาฮะผมไม่ได้ดูอ่ะ เนี่ยช่างมันก่อน เดี๋ยวค่อยไปย้อนคลิปดู คือ ผมจะขยายรังราชินีไหมตอนนี้ ราชินีเรามันน่าจะอึดอัดไปขยายมานี่ หน่อยนึงโอเค ใหญ่เกินใหญ่เกินพอ โอเคประมาณนี้แล้วฝั่งนี้ก็ น่าจะพอแล้วมั้งเอามาอีกหน่อย โอเค ประมาณนี้น่าจะพอ แต่ว่ามดเราจะทำงานหนักเลยนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ทำใช่ไหมโอ้ยหยอก <laughs> เดี๋ยวเราจะสร้างเพิ่มให้ใช่ตอนนี้ ที่เรามีอาหารมีแค่4ผมว่าผมต้องเพิ่มละ เพิ่มไอ้ตัวเก็บอาหารมา ใช่ ผมต้องเพิ่มไอ้ตัวเก็บอาหารมาก่อนตอนนี้มันทรัพยากรเรามันช้ามากเลย ผมมัวแต่เอามาสร้างอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคือยกเลิกก่อนพวกเองอะยกเลิกสร้าง คืออย่าเพิ่งสร้าง เฮ้ยมันยกเลิกไม่ได้เหรอ จบแล้ว อ๋อได้ แต่อันนี้พวกนี้คือมันทำไมมันไม่ได้อะ โอเคใช่ไหม ไม่ได้ก็ไม่ได้วะปล่อยมันไป คือไอ้พวกนั้นพอกัน อันนี้เรามาขยายรังราชินีเดี๋ยวเราก็ วางอันนี้เข้าไปที่หลัง คืออาหารเราได้ช้ามากเลยทุกคน คือไอ้ตัวที่ออกไปหาอาหารของเรามันมีน้อยไงผมว่าผมต้องสร้างเพิ่ม โอเค ที่มันได้ช้าก็เป็นเพราะว่าเราเอาไปสร้างรังใช่เราเอามาสร้างไอ้พวกเก็บอาหารเนี่ย มันก็เลยแบ่งทรัพยากรไง ฟักไข่ขึ้นมาช้าแล้วก็เอามาสร้างอันนี้ไง ใช่ แล้วหมดเราก็มันก็ทำงานอยู่ คือระวังแผนผิดตั้งแต่แรกแล้วเว้ยเราน่าจะเน้นหา แบบ สร้างไอ้ตัวมดพวกนั้นมาก่อนไม่เป็นไรคนเราไม่ผิดพลาดกันได้ คนเรามันก็มีหลงหลงลืมลืม ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ ไหนละ เราต้องสร้างมาสำรวจไหม เฮ้ย อะไรเมื่อกี้เนี่ย ในหีบสมบัตินี่ก็ได้ ความสามารถเหรอ เฮ้ยเอาดิ ใส่ได้ไหม ผมไม่รู้อะแต่มันน่าจะดี ใช่มันน่าจะดี ออกมาแล้ว บวกหนึ่ง คืออะไรวะหลังจากออกมาแล้วจะมีค่าอาหารบวกหนึ่งคือเฮ้ยรอบนี้มันมา4ตัวเลย ไม่เป็นไร มันมา4หรือมา10เราก็ไม่กลัว เพราะเรามีอะไร เรามีมด ทหารที่คุ้มกันราชินีตัวหนึ่ง ใช่ ตัวหนึ่ง เอ้ยเอาดีมดทหารเราตัวหนึ่งสามารถสู้กับมันได้ เฮ้ยสู้พร้อมกันได้4ตัวเอาดิกลัวอะไรอะจังหวะนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว จังหวะนี้อย่าไปกลัวอย่าไปหยอง สร้างมาเพิ่ม <laughs> เพิ่งบ่นไปเมื่อกี้ สร้างมาเพิ่ม โอเคอีกสักตัวนะเผื่อมันบุกมาเยอะไงเผื่อเราไม่ไหวใช่เราต้องแบบ กันดีกว่าแก้ แต่ตอนนี้เริ่มแย่แล้วไม่มี มดที่ไปหาอาหารเพิ่มผมว่าสร้างมดสำรวจอีกสัก4ตัวโอเค อันนี้มดสำรวจเรามีเท่าไหร่ มี2มดหาอาหารมี8ผมว่าเราต้องเริ่มเร่งละเริ่มเร่งแล้ว เนี่ยพวกเองหยุดก่อนได้ไหมพวกเองสร้างอะไรที่แบบมันเปลืองทรัพยากรมากเลย ดู นี่เสร็จแล้วใช่ปะ โอเค ฝั่งนี้น่าจะเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วเรามา เดี๋ยวขยายรังมาก่อนตอนนี้คือแบบมันไม่ไหวละเพิ่มทรัพยากรไม่ใช่ เพิ่มทหารเราก่อนคือมันมีน้อยแล้วเนี่ย เพิ่มอีกสัก4โอเคตอนนี้น่าจะแบบ ทำได้แค่แบบรอมดเราเกิด เดี๋ยวผมพาไปเปิดพวกมัน เอ้ยไอพวกนี้มันบุกเราอีกแล้ว เอ้ยรอบนี้มันมากี่ตัว1 2 3เฮ้ยกี่ตัวเนี่ย4 5เลย มันบุกมา5ตัวทุกคน6กับไอ้ข้างบนจะขึ้นมาแจมจะลงมาแจมแล้วนั่น เดี๋ยวซูมเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไรตอนนี้เรามี มดเยอะทีนี้เห็นไหมเห็นซ้ายมือด้านบนผมไหม มดทั้งหมดเอ้ยไม่ใช่ทั้งหมดดิทั้งหมดตอนแรกอะ72ใช่ไหม ใช่ทั้งหมด72ตัว เนี่ยเข้ามาดูเดี๋ยวผมว่าผมจำเป็นต้องอันนี้ละ เฮ้ยมันสามารถ เฮ้ยเรากดคลิกสามารถเลือกให้ไม่ต้องเก็บตรงนี้ก็ได้นะโอ้สามารถเลือกแบบ ไม่ต้องใช้งานมันก็ได้แต่ตอนนี้ผมว่าผมเริ่มจะสร้างมดทหารแล้ว ใช่ ผมว่าผมจะสร้างมดทหารแล้ว เอาสักประมาณนี้พอกันไหม ไม่ได้เยอะไปโอเคประมาณนี้หนึ่ง เราจะสร้างมาอีกสัก1 2 3 4 5 6อีก6ตัว7 8 9 10อ่ะ10ตัวก่อนไป แล้ว อันนี้คือของราชินีใช่ไหมโอเคผมว่าผมจะ เพิ่มมาอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็อันนี้คือของคลังอาหาร คลังอาหารนี้ไม่น่าจำเป็นแล้วหรอมั้งพอละโอเคอันนี้ก็พอก่อน โอเคเดี๋ยวรอให้มดทหารเราเตรียมพร้อมเสร็จเดี๋ยวผมจะพาบุกเฮ้ยเดี๋ยว10ตัวนี้พอป่าวะกับ3รังเดี๋ยวผมพาไปดูรังศัตรูก่อนนี่คือรังที่อยู่ใกล้เราที่สุด รังพวกแมลงเต่าทองอันนี้ก็น่าจะใช่มั้ง ใช่อันนี้ก็น่าจะเป็นรังเต่าทองแต่นี่ รังผึ้งมีราชินีผึ้งด้วยแล้วก็มีลูกผึ้งคือ เราตบผึ้งเกมนั้นไม่ได้ใช่ไหม เราก็มาตบผึ้งเกมนี้ดิ อะไรอ่ะ เนี่ย อันนี้75แล้วเหรอผมว่าผมจะทำอะไรนะผมว่าผมจะสร้างไอ้เจ้าตัวพวกนี้เพิ่ม เฮ้ย ไอ้พวกนี้ออกไปก่อน ผมว่าจะสร้างไอ้พวกนี้มา สวย เฮ้ย ทำไมช่องนี้มันเปิดอะ ไม่รู้ไง แต่ว่ามันเป็นผลดีต่อเรา เนี่ยเปิดมันก็เปิดไป อ๋อ เรายิ่งสร้างเยอะ อ๋อ ผมเข้าใจละ คือ รังของราชินีอะยิ่งใหญ่ใช่ไหม ไอ้พวกเนี้ย มันจะยิ่งทำได้เยอะเว้ยเนี่ย ราชินีสีเขียวเนี่ย อันนี้แหละ ถ้ามันยิ่งใหญ่ใช่ไหม เราจะยิ่งฟักไข่ออกมาวางได้เยอะ อ๋อ โอเค โอเค ความรู้ใหม่นะเนี่ย คือมันก็ลืมนั่นแหละ <laughs> ก็มันไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะ ส่วนที่ใส่อาหารสีเหลืองๆฝั่งเนี้ย ผมว่าผมน่าจะไม่ได้สร้างเพิ่มละ คือแค่นี้ก็ถือว่าเยอะละ เราสามารถเก็บได้ทั้งหมด 96 เลยนะ แต่ของราชินีนี่ ทั้งหมด 60 อะ คือมันเยอะ มันเยอะมากพอแล้ว คือมันเหลือกินเหลือใช้ละ เดี๋ยวเราได้มดทหารมาก็ไปขยี้รังอื่นละ <laughs> ก็ไปบี้รังอื่นแล้ว โอเค ตอนนี้ก็เราเท่าไหร่แล้วเนี่ย มดทหารเรามี2ตัวเองเหรอ ใช่ป่ะ 2/5 โอเค ผมอยากออกมาบุกสักรังหนึ่งก่อนนะ แต่กลัวจะไม่ไหวอะ คือเราสะสมกำลังคนแล้วออกมาทีเดียวเลยเนี่ย ทีเดียว เชื่อผม ผมว่าเอาสัก15ไหม คือเมื่อกี้เราวาง10อันแล้วใช่ไหม ผมว่าวางอีก5 อีก5 โอเค เฮ้ย มันดูไม่เต็มว่ะ คือ 4 แล้วมันหายไปไหนอันนึง คือมันจำเป็นต้องกินเยอะอยู่แล้ว เพราะว่ามันแบบ มันมั่ว <laughs> มันอะไรมั่วอะไรกันเนี่ย ตรงเนี้ย พวกอินมาเดินมั่วอะไรกัน ผมว่าผมควรที่จะขุดอันนี้ออก ใช่ ควรที่จะขุดออกนานละ คือมันเดินเบียดเบียนกันมากเลย ขุดมันออกซะ มดแรงงานของเรา นั่นไง สวยขุดออกไปแล้ว ตอนนี้ทำอะไรได้ ทำได้แค่รอ ใช่ คือมดเรามันหายไปไหน มันหายเยอะเลยนะทุกคน มันกัดกับไอ้พวกนี้แน่เลยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เนี่ย ไหนว่าเมื่อกี้เนี่ย แรงเต่าทองอะ เนี่ย ไอ้พวกนี้ มันน่าหมั่นไส้ว่ะ มันลดกำลังคนเรา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่ว่ามันหมดไปเยอะแล้วนะ <laughs> ไม่เป็นไรเนี่ย คือมันหมดไปเยอะแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราเพิ่มมดทหารก่อน เฮ้ย แต่ว่ามันกินเยอะจังวะ เดี๋ยวรออันนี้เสร็จก็น่าจะสบายแล้ว เพิ่มอันนี้มานะ คือมดสำรวจตอนนี้ผมมี 11 แต่ว่ามดขนของมี 36 เลยอะ 36 นี่ไม่พอกินพอใช้แล้วทุกคนเลย ผมว่าผมต้องเพิ่มขึ้นไปอีก แต่ตอนนี้ทำอะไรได้ ทำได้แค่รอ <laughs> รออีกแล้ว คือเดี๋ยวรอเราสะสมกองกำลังก่อน เดี๋ยวผมพาไปบดขยี้มันทีเดียว พวกเองยังไม่เจาะให้เราจริงๆเลยเนี่ย คือมันแหว่งอย่างนี้มันไม่ดูไม่ดีอ่ะ เจาะออกให้หน่อยได้ไหมอ่ะ เออ ขุดมันออกให้หน่อย เออ อย่างนั้นแหละ ฝั่งนี้ได้ ฝั่งนี้ได้ ฝั่งนี้มันยังแหว่งอยู่เลย เออ อย่างนั้นแหละ สวย เฮ้ย เราสร้างไม่ทันเหรอ เราสร้างไม่ทันหรือว่าเราเก็บอาหารมาเยอะเกินไปวะ ตอนนี้ฝั่งราชนีมันเริ่มจะเต็มแล้วนะ ถือว่าเป็นผลดีต่อเราที่ฝั่งราชนีมันใกล้จะเต็ม เพราะว่ามันจะได้เดินมาป้อนราชนีง่าย ใช่ ถือว่าเป็นข้อดี แต่ตอนนี้พวกเองสร้างเสร็จยัง เรารออยู่ เราจะสร้างมดทหารทีเดียวเลย อีกนิดเดียว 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 สวย เสร็จ คือหมดแล้วใช่ไหม ที่เหลือผมจะวางมดทหาร คือมันจ้าแท้ มันจ้าแท้ โอเค เอานี้เอากันมา โอเค เต็มแล้วใช่ไหม คือมัน ครบ น่าจะครบทั้งหมดแล้ว แต่ตอนนี้ผมรอ ทำได้แค่รอครับตอนนี้ มดสำรวจผมไม่น่าจะสร้างเพิ่มแล้วนะ 11 ตัว คือมันก็พอเหลือกินแต่ใช้แล้วแหละ ผมจะ เอามาเน้นสร้างไอ้มดดำนี่มั้ง คือผมว่ายกเลิก ไอ้มดดำผมสร้างไว้ทีหลังใช่ไหม โอเค งั้นก็ปล่อยมันไป ที่เหลือก็รอ โอเค ตอนนี้มีเท่าไหร่ละ ตอนนี้กำลังพล ผมใส่ที่4ว่ะ ตอนนี้ มันสามารถใส่เพิ่มได้ เดี๋ยวผมรอก่อน เนี่ย ทหารเรามี4ตัว ผมว่ายังไม่พอ แค่นี้ยังไม่พอ เดี๋ยวผมรวบรวมทหารผมแป๊บเดียว ผมพาบุกไปทีเดียวเลย ไปขยี้มันให้จบ บุกแบบสายฟ้าแลบ บุกแบบไม่พัก บุกแล้วบุกอีก บุกให้มันจบ ให้มันจบที่รุ่นเราเลย เชื่อผม แต่ตอนนี้มันค่อยๆออกมาแล้ว ใกล้ละความฝันเราก็จะเป็นจริงละ ละลานชาวบ้าน <laughs> ตอนนี้เราทำได้แค่เรา เอ้ย ผมเห็นตรงนี้มันแหว่งสร้างได้ไหม ไม่ได้ เอ้ย ตรงหน้าประตูเนี่ย ถ้าสร้างได้สักอันนึง มันจะพอดีเลยไง เดี๋ยวผมขอดูดิ 10 ตัวนี้มันสามารถส่งได้เท่าไหร่ ส่งได้ไปเป็น10 เอาว่ะ หรือว่าผมต้องสร้างมดฐานผม อุ้ย ไม่น่ามั้ง 10 ตัวก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะ 10 ตัวก็เหลือกินเหลือใช้แล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ดิ 21 เห็นไหม เออ ผมเมาอะไรเนี่ย ผมหลอนอะไรปะเนี่ย <laughs> เออ ตอนนี้ก็ ไหน 11 ตัวเหรอ ไหนลองดูดิ อ๋อ มันส่งได้สูงสุด 10 ตัว 10 ตัวไปได้ปะล่ะ กลัวอะไรวะ ไม่กลัวนะ ก็ไปเลยดิ มาถ่านเราออกมายัง เดี๋ยวผมพาซูมดูเนี่ย เฮ้ย มันขาดคิวเนี่ย อ๋อ อ๋อ โอเค ได้ เราไม่ได้กดไงเมื่อกี้เนี่ยมาออกมาแล้ว10ตัว พวกเองจะไปไหนรังนู้นรังนู้น เออ นั่นแหละ สวยนี่แหละ จบเกมเร็วเลยเปล่า เกมเร็วเลยเปล่า เกมเร็วเลยไหม สวย จบใบอ่ะ ไปแล้ว1รัง เหลืออีก2 อีก2นี่ผมขอแบบไวๆเลยได้ปะ โอ้ย เราต้องรอมดเรากลับมาก่อนนะ ไวๆมาม่าแห้งใช่ไหม เออ เอามัน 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 เออ เดินสำรวจพื้นที่ให้ด้วย สวย พวกเองจะไปไหนอ่ะ อย่าไปไกลเด้อ สวยเลย เดินสำรวจให้วะ ดีดีดี ถือว่าเลี้ยงไม่เสียอาหาร เออ <laughs> เลี้ยงไม่เสียอาหาร ไปรีบกลับมา คือตอนนี้เรา สวยส่งไปได้อีก10ส่งไปเลย รับจบรังนี้เลย รับจบเลย นี่ไงออกมาแล้ว ซูมดูแป๊บ นี่ ไปแล้วครับ นี่ไง มันมีตัวเฝ้าด้วยว่ะ ขยี้มัน บี้มัน สวย รีบจบ รีบจบ เดี๋ยวมันจะผุดออกมาอีก มีตัวอะไรด้วยข้างบนอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวรับรางวัล เฮ้ย อันนี้คือมดขนของใช่ไหม นี่ไง ส่วนอันนี้คือแมงอะไรก็ผมก็ไม่รู้แฮะ โอเค ไปไปไปข้างบนอ่ะ เดี๋ยวให้มันเดินสำรวจของพวกมันเอง โอเค รีบกำลังผมจะ คือราชินีผึ้งเหรอ ตอนนี้เรามีทั้งหมดเท่าไหร่ 17 100 ถึง 20 ก่อนไหม ผมจะส่งไปพร้อมกัน 20 ตัว เพราะว่าราชินีผึ้งเลยนะ เราต้องให้เกียรติเขานะ เขาเป็นถึงราชินี ก็เหมือนราชินี เอ้ย ไม่ไง ลิ้นพัน รีบไปไหนวะ ก็เหมือนราช <laughs> ก็เหมือนราชินี เอ้ย เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ เออ ช่างมัน ถ้ามันพูดยากขนาดนั้นก็ปล่อยมันไป อย่าไปซีเรียสครับทุกคน เออ ตอนนี้มีเท่าไหร่ 19 ขาดอีกตัวนึง เฮ้ย เอ็นหลงฝูงวะเนี่ย ไอตัวเล็กๆเนี่ย เฮ้ย เนียนนะพวกเองอะ เนียนนะ <laughs> ตกใจหมด นึกว่ามันกลายพันธุ์ปะนี่ มันตัวเล็กๆเองอะ โอเค เกิดมาละ โอเค ครบ 20 แล้ว ผมว่าไปเลยดีกว่าวะ คือไหนๆก็ไหนๆแล้ว รังสุดท้ายละ ราชินีเหรอ กลัวอะไรวะ ไปเลยพร้อมกัน2 เฮ้ย เราได้รับความสามารถใหม่มา ใช้เลยดิ ใช้เลย โอเค อันนี้น่าจะเพิ่มความเร็วของมดทหารของเรา ไหนมันจะไวขึ้นแค่ไหนวะ มันไวขึ้นไหมทุกคน คือนี่มันไวแล้วใช่ไหม เออ มันน่าจะไวแล้ว ก็อย่าไปซีเรียสกับมัน <laughs> ชนะก็พอครับ เฮ้ย เฮ้ย ราชินีเพิ่งเก่งอยู่นะเนี่ย เฮ้ยแต่ไม่เท่าไหร่แล้วมั้งมดเราตั้ง20ตัวกลัวอะไรกันวะ จบแล้วปะเนี่ยสวยครบ3ลังจบแล้ว วันนี้ไม่ได้ถือว่าจบไปนะก็ถือว่านานอยู่คลิปเนี่ยนานอยู่ ไม่เหมือนเมื่อวานผมขอโทษนะครับทุกคนคือมันจบไวเกิน <laughs> ส่วนวันนี้ก็24นาทีก็ถือว่านานขึ้นนิดนึงก็ถือ <laughs> มันแตกต่างอะไรกับเมื่อวาน10นาทีวะ <laughs> โอเคขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย